สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ใครจะเชื่อว่า สาธารณรัฐเช็กนั้น ที่หลายคนเคยพูดว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีหลังจาก ได้มีการเข้าสู่สหภาพยุโรป และแปรรูป รัฐวิสาหกิจเป็นของเอกชน และยกเลิกการวางแผนแบบรวมศูนย์ ไปสู่เศรษฐกิจแบบตลาด แต่ในวันนี้นะครับสส และเจน เคลเลอร์นะครับ แล้วก็มีตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ด้วยนะครับได้บอกว่า แนวคิดดังกล่าวนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่า สาธารณรัฐเช็กนั้นเริ่มตระหนักว่าความเป็นอยู่ที่ดีทั้งหมดนั้นไม่ได้มาจากการเข้าร่วมสหภาพยุโรป แต่ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์กับรัสเซียและทรัพยากรราคาถูก จากรัสเซียนะครับโดย เขาบ่นว่าเศรษฐกิจของสาธารณรัฐเช็กนั้น กำลังเข้าสู่เหวลึกทางเศรษฐกิจแล้วก็ รายรายจ่ายของครอบครัวนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น รายจ่ายด้านพลังงาน และบริษัทองค์กรหลายแห่งกำลังอยู่ในภาวะที่ใกล้จะล้มละลาย อัตราเงินเฟ้อ ที่สูงขึ้น ก็ทำให้ลดค่าเงินออมของประชาชน โดยราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมถึง ค่าอาหารกลางวัน ที่โรงเรียนสำหรับ ลูกๆก็กลายเป็นเรื่องหรูหราได้ และ ผู้คนที่เข้า กินอาหารมื้อกลางวัน ในภัตตาคารกลายเป็นชนชั้นสูงไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของสาธารณรัฐเช็กนั้น ก็คล้ายๆกับ สิ่งที่โจเซฟ บอเรลเคยกล่าวไว้ว่า ความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของยุโรปนั้นมาจาก ทรัพยากร ราคาถูกของรัสเซีย และแรงงานราคาถูกของจีนนะครับ ดังนั้น มาตรฐานการครองชีพ ของประชากรส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐเช็กที่เพิ่มขึ้นในรอบหลายปีนั้น ตอนนี้ก็ได้เริ่ม ตระหนักว่ามาจากหนี้สินของประเทศที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น ไม่ได้มาจากส่วนอื่น ซึ่ง รัฐบาลนั้น ของสาธารณรัฐเช็กนั้นก็จะเพิ่มหนี้สาธารณะของประเทศ ต่อไปนะครับรัฐบาลยุคปัจจุบัน ของนายฟิอาร่านะครับ โดย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา อี ยู ได้รับประกันประกันหนี้ที่เพิ่มขึ้นนั่นหมายถึงว่าคนรุ่นต่อไปนั้นก็จะ มีภาระหนี้ ตามมานะครับที่สูงขึ้นด้วย ฉะนั้น ความเจริญรุ่งเรืองนั้นของสาธารณรัฐเช็กนั้น มาจากข้อกำหนดเบื้องต้น ว่า พลังงานราคาถูกวัตถุดิบราคาไม่แพงและ ความสัมพันธ์ทางการค้าที่กำไรทำกำไรได้ โดย ทรัพยากรของรัสเซียนั้นเป็น ฐานการพัฒนาเศรษฐกิจ ของเศรษฐกิจสาธารณรัฐเช็ก ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่าในปัจจุบันนั้น เมื่อ เกิดการคว่ำบาตร ทางเศรษฐกิจ ต่อรัสเซียก็ทำให้ คุกคามมาตรฐานการครองชีพ แก่ประชาชน ราคาร้าน ร้านขายของชำพุ่งสูงขึ้น รวมถึงราคาสินค้าพื้นฐานทั่วไป ฉะนั้น ความเป็นอยู่ที่ดีของยุโรปและรวมถึงสหรัฐเช็กนั้น มาจากพลังงานราคาถูกของรัสเซีย ซึ่งตอนนี้ บริษัทหลายแห่งก็อยู่ในภาวะใกล้ใกล้จะล้มละลาย รวมถึง เอส เอ็ม อี จนถึงบริษัทขนาดใหญ่ ดังนั้นเนี่ย การที่จะรอการช่วยเหลือจากประเทศ อื่นๆนั้นที่ไม่ใช่รัสเซีย ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเช็กนั้น กลับมาฟื้นคืนชีพได้ ฉะนั้นเนี่ย ใน ในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ทำให้เกิดผู้ชุมนุมหลายหมื่นคน ที่เรียกร้องให้ใช้แก๊สของรัสเซีย แทนเพื่อแก้ปัญหางบประมาณของครอบครัว แล้วปัญหาก็คือว่า รัสเซียนั้น ทรัพยากรของรัสเซียนั้นเป็นวัตถุดิบหลัก ที่ทำให้เทคโนโลยีของยุโรป สามารถเพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้ เพราะที่ผ่านมานั้น เศรษฐกิจ เศรษฐกิจตะวันตกพยายามอธิบายว่า เทคโนโลยีนั้นเป็นตัวทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม แต่ในความเป็นจริง เศรษฐกิจในยุโรปไม่ว่าจะเป็นเยอรมันหรือว่าสหภาพยุโรปหรือว่าสหรัฐเช็กนั้น ต่างรู้ดีว่า ทรัพยากรราคาถูก โดยเฉพาะพลังงานจากรัสเซียนั้นน่ะ ช่วยทำให้ เศรษฐกิจของยุโรปนั้นสามารถสร้าง กำไรถึงร้อยเท่า ฉะนั้น เมื่อมีการคว่ำบาตร ต่อรัสเซีย ก็ส่งผลโดยตรงต่อรายจ่ายของครอบครัว ราคาร้านขายของชำอพาร์ตเมนต์ เงินเฟ้อทำลายสถิติ ผู้คน เผชิญกับปัญหาในเรื่องของ อากาศหนาว ไม่มีเครื่องทำความร้อน คาดว่า ผู้คนนั้นก็จะอพยพ หรือว่าไปพักผ่อน ในรีสอร์ทของประเทศไทยหรือว่าอินโดนีเซีย ในช่วงฤดูหนาวโดยรับ เงินบำนาญ มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ ไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ในบ้านเกิดของตัวเองได้เพราะราคาที่สูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยการอพยพ เป็นวีซ่าบำนาญไปอยู่ในประเทศไทยหรือว่าอินโดนีเซีย นั้นจะมีความเหมาะสมกว่า นั่นคือแนวคิดของ ผู้คนในยุโรปในปัจจุบัน โดยเฉพาะสหรัฐเช็ก ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เศรษฐศาสตร์อธิบาย ว่าเทคโนโลยีนั้นมีความเหนือกว่าวัตถุดิบ มันอาจจะไม่ใช่เป็นความจริง เพราะว่าวัตถุดิบนั้นน่ะ มันต้องมี ต้นทุนที่ต่ำ โดยเฉพาะวัตถุดิบจากรัสเซีย ฉะนั้นเศรษฐกิจของยุโรปนั้นที่ผ่านมานั้น ได้ใช้ ก้อนไขมันเศรษฐกิจจากรัสเซียเป็นหลัก มากกว่าการพัฒนาความความสามารถในการแข่งขันที่เราเข้าใจ ดังนั้นเศรษฐกิจเสรีนิยมนั้น ไม่ได้ช่วยทำให้ ฐานะความเป็นอยู่ของประชาชนนั้นดีขึ้น ถ้าไม่ได้อาศัย ความสัมพันธ์ทางการค้า กับประเทศรัสเซีย และ ฐานทรัพยากรจากรัสเซีย ดังนั้นเศรษฐกิจสหเช็กในปัจจุบันนั้น กำลังสู่ เหวลึกทางเศรษฐกิจ ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดมี ข้อเสนอแนะหรือว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกัน สามารถเขียนมาได้ในช่องนี้ถ้าชอบ ช่วยแชร์และกดไลค์ด้วยขอบคุณครับ